ความสุข ความทุกข์ ความอึดอัด ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ที่ทุกท่านเป็น มันเกิดมาจากความต้องการของเรา เกิดจากอารมณ์ที่มีความอยากของเรา มันเผาผลาญตัวเราให้เป็นทุกข์ สิ่งทั้งหลายที่ท่านลองนั่งทวนดู สิ่งไหนที่ทำให้ท่านทุกข์ ท่านก็ควรจะเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ แล้วเปิดทางสว่างหรือแสงสว่างให้กับใจเรา เพื่อที่เราจะเดินก้าวต่อไป ทุกสุขอยู่ที่เราเลือก อยู่ที่เราพึงมีพึงเป็นพึงได้ ความต้องการทั้งหลายทั้งปวง ถ้ามันจีรังยั่งยืน ท่านก็ทำไปเลย แต่ถ้าทำแล้วไม่จีรังยั่งยืน ทำให้เราเกิดความทุกข์ในวันข้างหน้า เกิดความสูญเสียในวันข้างหน้า ก็ลดละเลิกในการทำทั้งหลายทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นกับตัวเรานะคะ เราเนี่ย ถ้าเราเรียนรู้ตัวเราเข้าใจตัวเราแล้ว คนที่อยู่รอบข้างเราน่ะ เขาจะมีความสุข เขาจะเข้าใจว่า เราอ่ะ มีธรรมะหรือมีบุญเนี่ย มีบารมีเนี่ย คอยชี้ทางเขานะ คอยหนุนนำเขา คอยให้คำปรึกษา ไม่ว่าคนในครอบครัวก็ดี เพื่อนก็ดี หรือแม้กระทั่งตัวเราก็ดีนะคะ มันจะมาเป็นนี่เลย มันจะมาช่วยเหลือเราโดยอัตโนมัติเลย ถ้าหากเราเข้าใจตัวเราจริงๆนะ การที่คนเราทุกคนน่ะ ทุกสุขอ่ะ มันอยู่ที่เรานะ วันนี้เราอาจจะทุกข์ แต่พรุ่งนี้เราอาจจะสุขก็ได้ เราอาจจะมีความสบายก็ได้ อย่าเพิ่ง ท้อถอย อย่าเพิ่งละลดเลิกในความเพียรพยายามในของตัวเองนะคะ พยายามเข้าใจขัดเกลา นะ ความมืดบอดของตัวเองนะ สิ่งลบๆทั้งหลายที่ตัวเรามีอยู่นะ อย่าเอามาบั่นทอนตัวเรา วันนี้เราอาจจะทุกข์ วันนี้เราอาจจะว้าวุ่น วันนี้เราอาจจะสูญเสียนะ วันนี้เราอาจจะไม่มีแรง ไม่มีกำลังใจที่จะลุกขึ้นเดินสู้ต่อไป แต่ถ้าหากเราลองนั่งนิ่งๆ หลับตาลง สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆนะคะ สิ่งทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ย มันเริ่มจากตรงไหน มันเริ่มจากสิ่งไหน เริ่มจากสิ่งที่เรามีความไม่รู้จักพอหรือเปล่า หรือว่าเป็นอารมณ์ของเราที่เราฉุนเฉียวมากเกินไป ที่เราเป็นเจ้าคิดเจ้าแค้นมากเกินไป ที่เราชี้สั่งอย่างเดียว หรือเป็นมีคนมีอำนาจอย่างเดียว จนทำให้คนที่อยู่รอบข้างเขาอึดอัดนะ เราลองทวนดู เมื่อเราทวนดูและเข้าใจในเหตุที่มันเกิดขึ้น เราจะเอาตรงนี้แหละมาช่วยขัดใจเรา ช่วยพิจารณาเรา ให้เราได้บางเบาจากความทั้งหลายทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นจนทำให้เราเข้าใจในเหตุในอารมณ์ของตัวเองนะคะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านก้าวผ่านก้าวเดินจากความทุกข์ทั้งหลายสิ่งที่มัน อึดอัดคับแค้นอยู่ในจิตในใจทั้งหลายเนี่ยให้มันปลดปล่อยให้มันเบาบางให้มันจางหายให้เราเป็นผู้ที่มีสติและมีปัญญาพิจารณาเหตุ ยับยั้งอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเราได้รู้เท่าทันตัวเองนะคะทุกท่านก่อนจากกันในวันนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านพ้นจากเพศภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงหรือโรคโควิดที่กำลังเกิดขึ้นนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านมีบุญมีบารมีที่ทุกท่านทุกคนร่วมสร้างร่วมทำมาเป็นเกราะคุ้มกันเป็นกำลังคุ้มกันให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงค่ะสาธุค่ะ